สลับไปดูกรณีของหญิงวัย 45 ปีเป็นชาวบุรีรัมย์ออกมาร้องนะครับว่าโดนคนบ้านเดียวกันหลอกไปทำงานต่างประเทศ
อืม
โดยบอกนะว่าถ้าไปทำงานกับเขาเนี่ยนะครับรับรองเรื่องของกินหรูอยู่สบาย
ค่ะ
ได้เงินดีด้วยนะครับแต่พอไปถึงกลับโดนยึดโทรศัพท์
อืม อืม
โดนยึดบัตรประชาชน
ค่ะ
นี่นะฮะแล้วบอกว่ามีการเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชี
อา
ถูกขังรวมกับคนไทยเป็นจำนวนมากแล้วจะต้องมีการคอยสแกนหน้า
คือเดี๋ยวนี้เวลาโอนเงินเยอะๆมันต้องใช้วิธีการสแกนหน้าบางทีบัญชีม้าที่รับเงินจากผู้เสียหายเข้ามาโอนเงินไปยังบัญชีปลายทาง
ครับ ครับ
ต้องเอาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นบัญชีม้าที่เป็นตัวเป็นๆไปอะพี่อาร์มคือแต่ก่อนมันแค่เปิดบัญชีแล้วเอาบัญชีให้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีคนโดนหลอกอยู่เหรอ
ใช่ นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยเธอบอกว่าโดนหลอกไปทำแบบนี้แล้วโดนขังรวมอยู่หลายคนสุดท้ายหนีออกมาได้
ค่ะ อืม
ด้วยวิธีการคือขู่ว่าจะเผาตึกซะ
โอ้โฮ
นี่ก็เลยหนีออกมาได้ลองฟังที่เธอเล่าหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับทางคุณนิดนามสมมุตินะครับอายุ 45 ปีเธอเป็นชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับออกมาร้องสื่อแล้วอยากออกมาเตือนประชาชนให้ระมัดระวังโดยเฉพาะคนบ้านเดียวกันนี่แหละที่เธอบอกตัวดีเลยนะครับอาจจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ลอยแพทางคุณนิดที่บอกเป็นผู้เสียหายเนี่ยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าย้อนกลับไปประมาณสัก 25 กรกฎาคมหรือเกือบ1 เดือนที่ผ่านมามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนในอำเภอโนนดินแดงรู้จักกันดีนะมาทักเธอแล้วถามว่าอยากมีเงินใช้ไหมนะฮะบอกว่าช่วยได้นะกินอยู่สบายเอากี่หมื่นได้หมดแต่ต้องข้ามไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านไป 2-3 วันตอนนั้นเธอบอกเธอกำลังเมาอ่ะ
โอ้โฮ
กำลังเมาด้วยแล้วไม่มีเงินพอเจอข้อความทักมาแบบนี้เธอก็อยากได้เงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประกอบกับเป็นคนที่รู้จักกันอ่ะมาชวนไปแบบนี้ก็เลยเชื่อใจตัดสินใจบอกอ่ะงั้นไปด้วยกันนั่งรถไปข้ามฝั่งด้านโรงเกลือที่จังหวัดสระแก้วนะครับพอไปถึงประเทศเพื่อนบ้านปรากฏว่าไปเจอคนไทยอีกจำนวนมากอยู่ในตึกเดียวกันแล้วมียามห้ามเข้าออกอย่างเข้มงวดคนไทยหลายคนคือเธอใช้คำว่าแก่หงำเหงือกแล้วอะที่อยู่ในนั้นนะฮะหลังจากนั้นก็โดนยึดบัตรประชาชนยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อกับญาติ แล้วเธอบอกว่าไม่ทราบนะว่ามีการเปิดบัญชีในชื่อเธอได้ยังไงคาดว่าน่าจะเป็นการเปิดทางออนไลน์เพราะมีธนาคารหนึ่งรับเปิดทางออนไลน์นะครับ เธอบอกว่าสิ่งที่เจอคือมีการเอาหน้าเนี่ยไปคอยสแกนเพื่อโอนเงินออกจากบัญชีในนั้นมีคนจีนเป็นผู้บริหารมีคนไทยอีกคนนะฮะมีคนไทยอีกเป็นจำนวนมากมีคนจีนเป็นผู้บริหารแล้วก็มีคนไทยด้วยให้นอนรวมกันในห้องแอร์เป็นอย่างดีแต่ไม่มีกับข้าว อาหารการกินส่วนใหญ่ที่กินเนี่ยเป็นแกงส้มมะละกอไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าหากบัญชีเราไม่เคลื่อนไหวก็คือหลอกคนไทยโอนเงินมาไม่ได้
ค่ะ
ก็จะไม่มีอาหารกินนี่คือถ้าไม่มีผลงาน
อืม
หลอกใครไม่ได้ไม่ได้กินข้าวนะทำยังไงล่ะต้องไปหาเก็บผักบุ้งตามร่องน้ำมาผัดกินเลี้ยงคนไทยด้วยกันเองแบบนี้โอ้โหชีวิตรันทดเหลือเกินเอาลองฟังเสียงเธอหน่อยนะฮะ
ไป3 วันได้เงิน กินอยู่สบาย ได้กี่หมื่นได้หมด แต่มันไม่ใช่ หนูต้องไปเก็บผักบุ้งผักให้คนไทยกินนะอยู่นู่นน่ะ เขาไม่เอาเราไปลำบากเขาไปนอนในห้องแอร์สแกนหน้า เขาเปิดบัญชีให้เราได้ เขาเก่ง แต่คนจีนเขาไม่โกง เขาจ่ายทุกบาททุกตังค์แต่ไอ้คนไทยที่พาเราข้ามไป มันโกงเรา แต่ในเมื่อมึงไม่มีเงิน บัญชีมึงยังไม่เดิน มึงไม่สามารถที่จะขอเงินเขาได้ ต้องเก็บ ขยะกิน จริงๆเก็บมาแล้ว มันทำหนูแสบ เป็นไฟ
โอ้ถึงขั้นเก็บขยะกินเธอบอกแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงนายทุนชาวจีนเขาไม่โกง
พี่ชายหนูอะ
แต่คนไทยที่พาไปอ่ะโกงนี่บอกแบบนี้นะฮะแล้วคุณนิดก็เล่าเพิ่มเติมบอกว่าที่เธอสามารถหนีออกมาจากจุดนั้นได้เพราะเธอโวยวายเป็นประจำเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินแล้วก็เงินที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้เธอเนี่ยนะฮะก็เลยประกาศว่าเดี๋ยวจะเผาตึกที่อยู่กันตรงนี้แหละ แก๊งคอลเซ็นเตอร์น่าจะรำคาญแล้วก็กลัวว่าเธอจะเผาตึกจริงๆก็เลยพาตัวเธอมาส่งที่ปากทางเข้าตลาดโรงเกลือที่จังหวัดสระแก้วนะครับหลังจากนั้นเธอก็เดินมาขอความช่วยเหลือจากคนไทยโทรศัพท์ไปหาญาติให้โอนเงินค่ารถนะครับเพื่อจะได้กลับบ้านที่อำเภอโนนดินแดง ทางคุณนิดผู้เสียหายเล่าแบบนี้ครับว่าตอนนี้เธอบอกเธอแค้นใจมากนะกับคนบ้านเดียวกันที่มาหลอกกันได้แบบนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะโดนคดีวันไหนที่กลายเป็นบัญชีม้าไปโดยปริยาย ก็อยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจที่เก่งๆในเมืองไทยช่วยทีเถอะช่วยจัดการแก๊งคนไทยที่หลอกคนไทยไปทำงานแบบนี้เพราะแก๊งนี้มีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในอำเภอโนนดินแดงที่บุรีรัมย์นะครับที่หลอกชาวบ้านไปไม่เว้นแม้กระทั่งคนแก่ที่เธอบอกตอนแรกอะเห็นไหมบอกไปปุ๊บเจอคนแก่งำเหงือกเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> คนแก่ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วหลายคนกลายเป็นต้องเต็มใจอยู่แบบนั้นเพราะหนีไม่ได้นะครับเนื่องจากไปหยิบยืมเงินมานะครับแล้วก็บอกว่าคืออยู่ตรงนั้นอาจจะดีกว่ากลับมาที่ไทย เพราะแก่แล้วนะครับเนื่องจากว่างงานที่รับมอบหมายเป็นเพียงแค่คอยสแกนใบหน้าในการโอนเงินเท่านั้นนี่ก็เหมือนกับว่าพอโดนหลอกไปปุ๊บตอนแรกก็ไม่เต็มใจจะอยู่หรอกแต่สุดท้ายก็อยู่ไปเถอะเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันก็ดีกว่ากลับมาบ้านเราไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยเหรอ
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเดี๋ยวนี้มีคนหลอกกันไปแบบนี้อีกยังไงก็ต้องระวังตัวที่สำคัญคือเห็นใจเรื่องของผู้เสียหายที่ถึงขั้นฆ่าตัวตายนะคะบางคนสูญเสียเงินกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ
ครับ ใช่ ครับ